บทเรียนที่ 3 เพิ่มทรัพย์สินทำธุรกิจของตนเอง คนส่วนใหญ่มักจะใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการโฟกัสที่งบรายรับรายจ่าย
อืม
คือทำยังไงให้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่ว่าคนรวยกลับมีจุดโฟกัสที่ต่างออกไปเลย พวกเขาสนใจแต่ช่องทรัพย์สินของตัวเอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่แบบว่าพลิกมุมมองได้เลยนะครับ
ค่ะ พลิกเลย
แล้วก็มีเรื่องราวหนึ่งที่สะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนมาก คือเรื่องของผู้ก่อตั้ง McDonald's อย่าง Ray Kroc
อ๋อ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องมีอยู่ว่าปี 1974 Ray Kroc ไปพูดในคลาส MBA ที่มหาวิทยาลัยเท็กซัส แล้วพอการบรรยายจบ เขากับนักศึกษากลุ่มหนึ่งก็ไปนั่งดื่มกันต่อ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเขาก็ถามขึ้นมาง่ายๆเลยว่า พวกคุณรู้ไหมว่าผมทำธุรกิจอะไร แน่นอนว่านักศึกษาก็หัวเราะกัน แล้วก็มีคนตอบอย่างมั่นใจว่า โธ่ใครๆก็รู้ว่าคุณทำธุรกิจแฮมเบอร์เกอร์ไง
ซึ่งก็คงเป็นคำตอบที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็จะตอบแบบเดียวกัน
แต่ Ray Kroc กลับหัวเราะ แล้วพูดประโยคที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ผมก็คิดอยู่แล้วว่าพวกคุณจะตอบแบบนั้น แต่ที่จริงแล้วธุรกิจของผมไม่เกี่ยวกับแฮมเบอร์เกอร์เลย
อืม
ธุรกิจของผมคืออสังหาริมทรัพย์ ประโยคนี้มันน่าคิดจริง ๆ นะครับ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ที่ธุรกิจจริง ๆ ของ McDonald's คืออสังหาริมทรัพย์
คือมุมมองของ Ray Kroc นี่เฉียบคมมากเลยค่ะ เขามองทะลุเปลือกนอกของธุรกิจตัวเองออกไปเลย
ครับ
แม้ว่าภาพที่ทุกคนเห็นคือการขายแฟรนไชส์แฮมเบอร์เกอร์ แต่หัวใจสำคัญที่เขาให้ความสำคัญที่สุด และไม่เคยมองข้ามเลยก็คือทำเลที่ตั้งของแต่ละสาขา
อ๋อ ทำเล
ใช่ค่ะ เขาเข้าใจดีว่าที่ดินกับทำเลเนี่ยคือปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จของร้านเลย ประเด็นหลักก็คือ คนที่มาซื้อแฟรนไชส์ก็เหมือนกำลังจ่ายเงินเพื่อซื้อ แล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ให้กับองค์กรของ Ray Kroc ไปด้วยในตัว
พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนเห็นเกมที่ซ้อนอยู่ในเกมอีกทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คนซื้อแฟรนไชส์คิดว่าตัวเองกำลังซื้อธุรกิจเบอร์เกอร์ แต่จริง ๆ คือกำลังช่วยสร้างอาณาจักรอสังหาริมทรัพย์ให้คนอื่น
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในหนังสือก็ให้ข้อมูลสนับสนุนว่า ปัจจุบัน McDonald's คือหนึ่งในผู้ถือครองอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
โห
เป็นเจ้าของที่ดินตามสี่แยก ตามหัวมุมถนนที่มีมูลค่ามหาศาลทั่วโลก นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของแนวคิด ดูแลธุรกิจของตัวเอง ซึ่งก็คือการสร้างแล้วก็สะสมทรัพย์สินอย่างที่ดินนั่นเอง
เรื่อง McDonald's นี่ชัดมาก มันทำให้ต้องกลับมาถามตัวเองเลยนะครับว่า แล้วธุรกิจที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ
ซึ่งในหนังสือก็บอกว่านี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะมากใช่ไหมครับ คือการสับสนระหว่างสองคำนี้
เป็นความสับสนที่เป็นรากของปัญหาการเงินส่วนใหญ่เลยค่ะ คือคนส่วนใหญ่จะสับสนระหว่างอาชีพหรือ profession กับธุรกิจหรือ business ของตัวเอง
ในหนังสือยกตัวอย่างได้เห็นภาพมากครับ เขาเล่าว่าเมื่อไปถามนายธนาคารว่าธุรกิจของคุณคืออะไร เขาจะตอบทันทีว่าผมเป็นนายธนาคารแต่พอถามต่อว่า
ค่ะ
แล้วคุณเป็นเจ้าของธนาคารหรือเปล่าคำตอบกลับเป็นไม่ใช่ ผมแค่ทำงานที่นั่น
อืม
หนังสือวิเคราะห์ว่านี่เป็นผลจากระบบการศึกษาที่ฝึกให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาชีพต่างๆ เรียนทำอาหารก็เพื่อเป็นเชฟ เรียนกฎหมายก็เป็นทนาย ซึ่งสุดท้ายมันทำให้เราใช้เวลาทั้งชีวิตไปดูแลธุรกิจของคนอื่น
แล้วก็ทำให้คนอื่นรวยขึ้น
ใช่ครับทำให้คนอื่นรวย
ประเด็นนี้ถ้าจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนะคะ การมีอาชีพที่ดีเนี่ยคือการทำงานเพื่อสร้างรายได้ในช่องรายได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่การดูแลธุรกิจของตัวเอง
อ๋อ ครับ
แล้วถ้าเราเชื่อมกลับไปที่กฎข้อที่ 1 ที่เคยคุยกัน ธุรกิจที่แท้จริงของเราคือ ช่องทรัพย์สิน ไม่ใช่ช่องรายได้ ดังนั้นกฎข้อแรกสุดที่ว่าต้องแยกให้ออกระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สิน แล้วก็จงซื้อแต่ทรัพย์สินจึงเป็นหัวใจของทุกอย่างจริง
แปลว่าแนวคิดทั่วไปที่คนส่วนใหญ่ทำกัน อย่างการพยายามขอขึ้นเงินเดือน หางานที่สองทำ หรือแม้แต่เรียนต่อเพื่อจะได้ตำแหน่งดีๆ
ๆ ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการดูแลธุรกิจของตัวเองอย่างแท้จริงเหรอครับ
ถ้าทำแค่นั้นก็ยังไม่ใช่ค่ะ เพราะแนวคิดเหล่านั้นยังเป็นการโฟกัสที่การเพิ่มตัวเลขในช่องรายได้ ซึ่งมันจะสร้างความมั่นคงทางการเงินจริง ๆ ได้ก็ต่อเมื่อ เรานำเงินส่วนที่เพิ่มขึ้นนั้น ไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้เท่านั้น
อืม
ถ้าไม่ทำแบบนั้น มันก็เป็นแค่การเพิ่มรายรับ ซึ่งก็จะตามมาด้วยรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายก็กลับไปอยู่ที่จุดเดิม
การยึดติดอยู่กับช่องรายได้นี่เอง ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่กล้าเสี่ยง
ใช่ค่ะ เพราะไม่มีรากฐานทางการเงินที่มั่นคง
เลยต้องยึดกับงานประจำเล่นแบบปลอดภัย แต่พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือการเลิกจ้าง คนจำนวนมากก็เพิ่งจะรู้ว่า ทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดที่เคยคิดว่ามีอย่างบ้าน
กลับกำลังสูบเงินออกจากกระเป๋าทุกเดือน
ใช่ครับ หรือรถยนต์ที่เคยภูมิใจก็กลายเป็นภาระหนักเลย ในตอนที่ไม่มีรายได้เข้ามา
เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมากนะคะ คือสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นสินทรัพย์ กลับกลายร่างเป็นหนี้สินที่กัดกินตัวเองในยามที่เราอ่อนแอที่สุด และมันยังเชื่อมโยงไปถึงกับดักที่ใหญ่กว่านั้นอีก
กับดักอะไรครับ
คือมันไปผูกกับความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิหรือ net worth ที่คนส่วนใหญ่มักใช้วัดความรวยกันนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้โรเบิร์ตเล่าประสบการณ์ส่วนตัวได้เจ็บปวดมาก ตอนที่เขาไปขอกู้เงินกับธนาคาร ตอนนั้นสถานการณ์เงินเขาในกระดาษดูไม่ค่อยดี เขาเลยพยายามทำให้ตัวเลขดูดีขึ้น ด้วยการใส่ของใช้ส่วนตัวเข้าไปในช่องทรัพย์สิน
อ๋อ อ
มีทั้งชุดสูทอาร์มานี่ นาฬิกาหรู อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ผลลัพธ์มันน่าแปลกใจมากครับ เขาถูกปฏิเสธเงินกู้ แต่เหตุผลไม่ใช่เพราะเขามีทรัพย์สินน้อยเกินไป
อ้าว แต่เป็นเพราะอะไรคะ
เหตุผลคือ เขามีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่ามากเกินไป
ฮะ
คณะกรรมการสินเชื่อ ไม่ชอบที่เขามีรายได้หลักจากค่าเช่า แล้วก็ถามว่าทำไมเขาถึงไม่มีงานประจำที่มีเงินเดือนที่แน่นอน มันย้อนแย้งมากเลยนะครับ ที่ธนาคารมองว่ากระแสเงินสดจากทรัพย์สิน มีความเสี่ยงสูงกว่าเงินเดือนประจำ
นี่คือภาพสะท้อนมุมมองของสถาบันการเงินส่วนใหญ่ได้ดีเลย ที่มักจะให้คุณค่ากับเงินเดือนที่มั่นคง มากกว่ากระแสเงินสดจากทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นเอง
ครับ
แล้วเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของความมั่งคั่งสุทธิที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ในหนังสืออธิบายว่าตัวเลข net worth ที่คนส่วนใหญ่ประเมินกัน มักจะไม่ถูกต้อง เพราะมันเป็นภาพลวงตาค่ะ
เป็นภาพลวงตาในแง่ไหนครับ
ในแง่ที่ว่ามันไม่ใช่เงินสดที่ใช้ได้จริงค่ะ ลองคิดดูว่าทันทีที่เราเริ่มขายทรัพย์สินเหล่านั้น เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสด สิ่งแรกที่จะเจอคือภาษีกำไรจากการขาย
อืม จริงด้วยครับ
นอกจากนั้น เวลาที่เราขาดสภาพคล่องจริง ๆ เรามักจะต้องขายทรัพย์สินส่วนตัว ซึ่งก็คือพวกของใช้ต่างๆ ที่โรเบิร์ตเคยใส่ไว้ในรายการนั่นแหละค่ะ ซึ่งของพวกนี้มักจะขายได้ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินไว้มาก
ครับ
สุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งสุทธิที่เคยคิดว่ามี มันก็มีค่าน้อยกว่าที่คิด หรือที่ในหนังสือใช้คำว่า worthless นั่นเองค่ะ
แสดงว่าการนับทุกอย่างที่เรามีเป็นทรัพย์สินแบบนั้นมันอันตรายมาก เพราะมันให้ความรู้สึกมั่นคงจอมปลอม แล้วถ้าของใช้ส่วนตัวพวกนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินที่แท้จริง แล้วอะไรล่ะครับ ที่หนังสือบอกว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะสะสมจริง
หนังสือให้คำแนะนำที่ชัดเจนและทำได้จริงมากค่ะ เขาไม่ได้บอกให้เราลาออกจากงานพรุ่งนี้เลย แต่คำแนะนำคือ จงทำงานประจำต่อไป แต่ให้เริ่มซื้อทรัพย์สินที่แท้จริง
ๆ อ๋อ
ไม่ใช่หนี้สินหรือของใช้ส่วนตัวที่ไม่มีมูลค่าจริงเมื่อเราเอามันกลับมาถึงบ้านแล้ว
เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ อย่างรถยนต์คันใหม่ มูลค่าจะหายไปเกือบ 25%ทันทีที่เราขับมันออกจากโชว์รูม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคำแนะนำของโรเบิร์ตคือ ลดรายจ่าย ลดหนี้สิน และเอาเงินส่วนต่างนั้นไปสร้างฐานของทรัพย์สินที่แข็งแกร่งอย่างขยันขันแข็ง ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสำคัญว่า แล้วทรัพย์สินที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง
ค่ะ ในหนังสือได้ list ทรัพย์สินที่แท้จริงตามคำแนะนำของพ่อรวยไว้ชัดเจนเลย
ใช่ครับ list นั้นก็จะมี 1. ธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของ แต่ไม่ต้องการการมีอยู่ของเรา คือมีคนอื่นบริหารให้ 2. หุ้น 3. พันธบัตร 4. อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ 5. ตั๋วสัญญาใช้เงิน 6. ค่าลิขสิทธิ์จากทรัพย์สินทางปัญญา อย่างเพลง บทหนัง หรือสิทธิบัตร 7. แล้วก็สุดท้ายคือ สิ่งอื่นใดที่มีมูลค่า สร้างรายได้ หรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็มีตลาดพร้อมรองรับ
เป็นลิสต์ที่ครอบคลุมมาก และมีอีกหนึ่งคำแนะนำที่น่าสนใจมากจากพ่อรวยก็คือ ถ้าไม่รักมัน เราก็จะไม่ดูแลมัน
อืม
ซึ่งเป็นการขยายความว่า เราควรลงทุนในสิ่งที่เรามีความหลงใหลและเข้าใจมันจริง ๆ เพราะเมื่อเกิดปัญหาซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ความรักในสิ่งนั้นจะทำให้เรามีพลังที่จะเรียนรู้และแก้ไขมัน แทนที่จะเดินหนีไป
ใช่เลยครับ โรเบิร์ตเล่าว่าตัวเขาเองรักอสังหาริมทรัพย์ เขารักตึกและที่ดิน แม้จะเจอปัญหาผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่า หรือท่อประปาแตก เขาก็ยังรักที่จะแก้ปัญหานั้น กลยุทธ์ของเขาคือ เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ เทรดไปสู่ทรัพย์สินที่ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ในขณะเดียวกัน เขาก็สนใจหุ้นของบริษัทเล็กๆ หรือพวกสตาร์ทอัพด้วย เพราะเขามองว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการ ไม่ใช่คนขององค์กร เขาชอบกระบวนการสร้างบริษัท แต่ไม่ได้ชอบการบริหารมันในระยะยาว
ๆ ครับ
กลยุทธ์ของเขาก็คือการเข้าไปลงทุน และถือหุ้นไว้ไม่เกิน 1 ปี ซึ่งแม้จะดูเสี่ยงสูงมาก แต่เขาบอกว่าความเสี่ยงจะลดลง มหาศาล ถ้าเรารัก เข้าใจ และรู้กติกาของเกมการลงทุนนั้นๆ อย่างถ่องแท้
แสดงว่าข้อความสำคัญที่หนังสือต้องการจะสื่อก็คือ จงทำงานประจำของคุณต่อไป เพื่อให้มีกระแสเงินสดมาใช้ใส่ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ดูแลธุรกิจของตัวเองไปด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งธุรกิจที่ว่าก็คือการสร้างพอร์ตทรัพย์สินเหล่านี้นี่เอง แล้วเรื่องการสร้างบริษัทของตัวเองล่ะครับเขาแนะนำให้ทุกคนทำไหม
ไม่ได้แนะนำเลยค่ะ ค่อนข้างจะเตือนด้วยซ้ำ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้มีความต้องการอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทอย่างแรงกล้าจริง ๆ ก็อย่าทำ
อ๋อ
เพราะสถิติบอกว่า 9 ใน 10 บริษัทล้มเหลวใน 5 ปีแรก และในจำนวนที่รอดมาได้ 9 ใน 10 ของบริษัทเหล่านั้นก็ล้มเหลวในที่สุด ดังนั้นถ้าไม่ได้มีความปรารถนาที่แรงกล้าจริง ๆ ก็ให้ทำงานประจำต่อไป และมุ่งมั่นสร้างช่องทรัพย์สินของตัวเองให้แข็งแกร่งจะดีกว่าค่ะ
มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังมากเลย คือหนังสือบอกว่าเมื่อเงิน 1 ดอลลาร์เข้าไปในช่องทรัพย์สินของเราแล้ว อย่าปล่อยให้มันออกมาง่าย ๆ ให้เราคิดว่าเงิน 1 ดอลลาร์นั้นคือพนักงานของเรา
อืม
ที่ทำงานให้เราตลอด 24 ชั่วโมง และสามารถทำงานต่อไปได้อีกหลายชั่วอายุคน พอคิดแบบนี้แล้วมุมมองที่มีต่อเงินมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ
มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จากเดิมที่มองว่าเงินเป็นแค่เครื่องมือใช้จ่าย มันจะกลายเป็นกองทัพพนักงานที่คอยสร้างความมั่งคั่งให้เรา ซึ่งแนวคิดนี้จะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมการใช้เงินของเรา
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะการซื้อของฟุ่มเฟือย
ถูกต้องครับ และนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมาก หนังสือเปรียบเทียบว่า คนรวยจะซื้อของฟุ่มเฟือยเป็นอย่างสุดท้าย แต่คนจนและคนชั้นกลางมักจะซื้อของฟุ่มเฟือยเป็นอย่างแรก
เพื่อทำให้ตัวเองดูรวย
ใช่ครับ เพื่อให้ดูรวย แต่ความจริงก็คือพวกเขากำลังจมลงไปในหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิต
เป็นภาพที่เราเห็นได้ทั่วไปในสังคมปัจจุบันเลยนะคะ การสร้างภาพลักษณ์ความมั่งคั่งผ่านการเป็นหนี้
ในหนังสือเล่าเรื่องราวที่เป็นรูปธรรมมาก คือเรื่องของคิมภรรยาของโรเบิร์ตกับรถ Mercedes ที่เธออยากได้มานาน
ค่ะ
เธอไม่ได้ใช้เงินที่หามาจากการทำงานหนักไปซื้อมันทันที แต่เธอมีความอดทนและวินัยสูงมาก เธอรอถึง 4 ปีจนกระทั่งพอร์ตการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของเธอเติบโต และสร้างกระแสเงินสดส่วนเกินได้มากพอ ที่จะซื้อรถให้เธอด้วยตัวมันเอง
โอ้โห
รถคันนี้จึงไม่ใช่แค่รถ แต่เป็นเหมือนรางวัลที่แท้จริงที่พิสูจน์ว่า เธอใช้ความฉลาดทางการเงินในการสร้างทรัพย์สิน จนสามารถซื้อของที่ต้องการได้สำเร็จ
ความหมายที่ลึกซึ้งของเรื่องนี้คือ การซื้อของฟุ่มเฟือยด้วยเงินที่ได้มาจากทรัพย์สินนั้น ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากการรูดบัตรเครดิตซื้ออย่างสิ้นเชิง
ครับ
มันไม่ใช่แค่การได้ของเล่นชิ้นใหม่ แต่มันเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในการสร้างความมั่นคงทางการเงินของตัวเอง เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจในวินัยและความอดทน
อืม
ในทางกลับกัน การซื้อของฟุ่มเฟือยด้วยเครดิตหรือหนี้สิน แม้จะให้ความสุขในตอนแรก แต่ก็มักจะนำไปสู่ความไม่พอใจในของชิ้นนั้นในภายหลัง เพราะหนี้สินได้กลายเป็นภาระทางการเงินที่หนักอึ้งไปแล้ว
เหมือนกับว่าความสุขจากการได้ครอบครองมันค่อยๆ ลดลงไป เพราะความทุกข์จากภาระหนี้สินเข้ามาแทนที่
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าจะเชื่อมโยงภาพรวมของบทเรียนทั้งหมดนี้ หัวใจหลักก็คือการจัดลำดับความสำคัญทางการเงินให้ถูกต้อง
ครับ
นั่นคือการสร้างช่องทรัพย์สินให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นมาก่อน แล้วจึงค่อยนำผลตอบแทน หรือกระแสเงินสดส่วนเกินจากทรัพย์สินนั้น ไปใช้จ่ายเพื่อซื้อความสุขหรือของฟุ่มเฟือย นี่คือลำดับที่ถูกต้องสู่อิสรภาพทางการเงินและความมั่งคั่งที่ยั่งยืน
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ว่า แนวคิดดูแลธุรกิจของตัวเอง ก็คือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากการวิ่งไล่ตามรายได้จากงานประจำไปสู่การสร้างและสะสมทรัพย์สินอย่างมีวินัยและแบบแผน
ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนจากการทำงานเพื่อเงิน ไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อเรา
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากการเป็นลูกจ้างของเงิน ไปสู่การเป็นเจ้านายของเงิน ให้เงินทำงานให้เราอย่างหนักผ่านช่องทางของทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้น
ซึ่งในตอนท้ายของบทนี้ หนังสือก็ได้ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจมากครับว่า หลังจากที่คุณใช้เวลาลงทุนและสร้างธุรกิจของตัวเองแล้ว ตอนนี้คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนรวย ความลับที่จะทำให้คนรวยนำหน้าคนอื่นไปไกล
เป็นการทิ้งท้ายที่กระตุ้นความอยากรู้ได้ดีมากเลยค่ะ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมานะคะว่า ถ้าหากการสร้างฐานทรัพย์สินที่มั่นคงตามบทเรียนนี้ เป็นเพียงแค่รากฐานหรือเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้น
ครับ
คำถามก็คือ ความลับที่ว่านั้นนะมันคืออะไร มันเป็นเครื่องมือหรือกลยุทธ์แบบไหนกันแน่ ที่จะสามารถต่อยอดจากรากฐานนี้ และเปลี่ยนมุมมองทางการเงินของเราไปสู่อีกระดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย หากอยากจะอ่านหนังสือเล่มเต็ม สามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใน description หรือถ้าชอบฟังความรู้จากหนังสือและไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง iBrary ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ